คือรถที่เอาไปทำแท็กซี่เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่เหมือนรถที่ผลิตออกมาจำหน่ายเพื่อเพื่อคนใช้นะ
อ่า อ่ามันก็ต้องมีข้อแตกต่างของเขาไปด้วยใช่
มันจะมีข้อแตกต่างนะครับ อย่างเช่นขอบต่างๆ ตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยจะไม่เหมือนกัน
ถ้าแท็กซี่จะไม่มี
อ่า
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พัตเตอร์
สวัสดีครับพี่ปุ้ย
วันนี้เนาะมาพบกับปุ้ยแล้วก็น้องพัตเตอร์ โอ้โห วันนี้มีรถสวยๆบอกได้เลย
ใช่แล้วนะครับผมก็วันนี้ เราสองคนนะครับผมอยู่ที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์นั่นเองนะครับผมส่วนวันนี้อ่าเข้าเรื่องกันเลยนะครับเรามีรถสวยๆทั้งสองคันนะครับแล้วก็ไมล์ไม่ถึงแสนทั้งสองคันด้วยไมล์น้อยมากๆเลยก็เป็นค่ายยักษ์ใหญ่ของเรานั่นเองนะครับโตโยต้านะสาวกโตโยต้าห้ามพลาดเลยนะครับเรามีทั้ง
ใช่แล้ว เนาะ ค่ะ อ่า
Toyota Altis นะครับผมแล้วก็ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คันแรกกันเลยดีกว่าเอาคันนี้ก่อน
คันแรกคันอันนี้เนาะเอาน้องเล็กก่อนแล้วกันอ่ะ
ชูโรงของเราเลย คันนี้เลย
นี่เลย เอาคันน้องเล็กชูโรงก่อนเนาะเป็นอ่า Toyota Ativ นะคะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง เนาะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี
ใช่แล้ว
ปี สองพันสิบเก้า นะคะไม่เคยติดแก๊สอ่ารถปีใหม่มาก
เออรถปีใหม่ๆเลย
แล้วที่สำคัญพี่พัตเตอร์
อืม
ใช้น้อยมาก
โอ้โหไม้นี่คือแบบ
ใช้น้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราค่อยพาไปชมใช
เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้สีขาวด้วยยาริส
่ เนาะ
Ativ เนี่ยเอาง่ายๆว่าเป็นยาริสโฉมใหม่นะครับที่เป็นตัวซีดานสี่ประตู
ใช่ค่ะ ดูกระจังหน้าของเขาหน่อยพี่พัตเตอร์
อ่ะ
คือยังเป็นสีดำด้านอยู่เลยค่ะ
ใหม่จริงๆคันนี้คือแบบว่าสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ยังเป็นสีดำด้านอยู่เลย
ใช่ครับผมก็คันนี้นะครับผมคือ
ดู
Toyota Yaris Ativ นะปี สองพันสิบเก้า ตัว J นะครับเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเนาะรถปี
อ่า
สองพันสิบเก้าเป็นตัวอีโคคาร์เนาะตัวนี้เนาะ
โอ้โหเป็นไง เป็นรถอีโคคาร์ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่อง
อ่า
หนึ่งจุดสอง เป็นรถอีโคคาร์นั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูทำไมไฟเขาสวยจังเลยคะพี่พัตเตอร์
อ่าเดี๋ยวมาดูเริ่มจากกระจังหน้าเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสองโฉมด้วยกันนั่นก็คือโฉมยาริสธรรมดานะครับที่เป็นแฮชแบ็กห้าประตูแล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็นยาริส
เนาะ
Ativ เนี่ย
ค่ะ
เป็นเปลี่ยนแบบเลยก็คือเป็นรถเก๋งซีดานนะครับ
เป็นรถเก๋งซีดานเลย
ที่ด้านนอกนะครับผมดีไซน์ออกมาให้ดูโดดเด่นมากๆเนาะแล้วก็เป็นรถที่ทันสมัยนะครับผมเพราะว่ารถก็ปี
ค่ะ เนาะ
สองพันสิบเก้า
ใช่แล้ว
นะนี่
ดูไฟเขาหน่อย
เนี่ยตรงเนี้ย
ไฟเขายาวแล้วก็สวยมากเลย
ผมจะบอกกับลูกค้าว่าไฟดวงเล็กๆตรงเนี้ยก็คือเป็นไฟหรี่ของตัว Toyota Yaris ถูกไหมแต่ว่าลูกค้าหลายๆคนเขาก็จะไปเปลี่ยนเป็นไฟสีขาว
อ่าฮะ อ่า
มันก็จะเวลาเราเปิดไฟหรี่มันจะเหมือน daylight เลย
มันก็จะสว่างเป็นสีขาว
นะครับ ใช่มันจะสว่างเป็นสีขาวเราเปิดตอนกลางวันได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบทันสมัยมากขึ้นเพราะว่าต้องบอกว่าตัว
ๆอ่า
J เนี่ยเอาง่ายๆว่าเป็นตัวเริ่ม
เป็นตัวเริ่มต้นอ่าเป็นตัวเริ่มต้น
อ่าพอเป็นตัวเริ่มเนี่ยมันก็จะไม่มีไฟ daylight ตอนกลางวัน้นะครับ
ใช่แล ว พวกนี้เราก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้
ตกแต่งเพิ่มเติมได้
เนาะ
นะครับผมกระจังหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้เลยส่วนใหญ่จะใช้เป็นสีดำตัดกับสีขาวนะครับ
นี่ เนาะ
ใครที่จะเลือกซื้อยาริสโฉมนี้ต้องสีขาวเท่านั้นพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ
สวยงามมากอ่ะพี่ปุ้ย คันนี้ฟรีดาวน์ได้ไหม
คันนี้เนาะถ้าลูกค้าประวัติดีเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่พัตเตอร์
ครับผม
ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยถูกเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเนาะ
อ่ะ ไล่ไปเลยทีละจุดนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้
อ่า
อ่าเขาจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับผมก็แสดงถึงรถปีใหม่ๆเขาก็จะไฟเลี้ยวจะไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้วแล้วก็จะมีตรงข้างๆแบบนี้เลย
อ๋อนี่ของเขาจะอยู่ตรงนี้เนาะ พัตเตอร์ ใช่แล้วให้แบบว่าข้างๆมองเห็นด้วยอ่า
เออข้างๆมองเห็นนิดนึงอันนี้ก็คือแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับจะเป็นแม็กของ Toyota แบบนี้เลยนี่จับ
เนาะ standard เลย
ก็ด้านข้างก็เป็นคันนี้ก็เป็นสีขาวถ้าตามศัพท์คนพูดกันเนี่ย
อืม
ถามว่ามันมันใช่ขาวมุกไหมมันไม่ใช่ขาวมุกนะเพราะเป็นสีขาวขาวสีขาวอ่ะเราเรียกกันว่าสีขาวนะครับผม
มันเป็นขาวอ่า ใช่ค่ะ เนาะอ่ะให้ดูนี่ปี
ก็เป็น
สองพันสิบเก้า
อืม
รถจอดอยู่ที่ร่ม
ความใหม่ของเขา
คือความใหม่ของเขาคือยังด้านแบบไม่มีเงาไม่ได้เงานะคะเป็นด้านไม่ว่าขอบยางประตูคิ้วกันสาดทุกอย่าง มาจากโชว์รูมป้ายแดงหมดทุกอย่างเลยดูไฟเขาสวยมากไฟเหมือนรถเอ่อ
นี่เป็นไฟ
บี เอ็มเหมือนรถเบนซ์เลย
เหมือนบีเอ็ม เหมือน Benz นะพอรถปีใหม่ๆเนี่ยเขาจะใช้ไฟแบบเป็นเส้นยาวๆเป็น แอลอี
เนาะ
ดี ยาวๆแบบนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดู
เนาะ
เปิดด้านหลัง
มีไฟเบรกดวงที่สามนี่ไฟเบรกเขาจะอยู่ด้านในนะคะที่เก็บสัมภาระกว้างมาก
ใครบอกว่า เออแล้วใครบอกว่ารถอีโคคาร์เนี่ย จำเป็นต้องเล็ก
อือหือ
อ่ะถ้าเราพูดตรงๆเลยบางคันที่เป็นแฮชแบ็กเนี่ยค่อนข้างเล็กนะ
ก็ก็ก็เล็กใช่ที่เป็นรถเก๋งอีโคคาร์ใช่
ที่เป็นรถเก๋งอีโคคาร์ อืมแต่ว่าคันนี้คือเอาง่ายๆมันคือรถซีดานดีๆนี่แหละ
อ่ามันคือรถซีดานที่แบบดูห้องเก็บสัมภาระเก็บของคือใหญ่มาก
ใช้งานได้ทุกวันนะ
มีถาดรองมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบอ่าอันนี้บอกหน่อยอันนี้เป็นตัวใหม่เขาจะไม่มียางอะไหล่
นี่เห็นไหม รถปีใหม่ๆจะไม่มียางอะไหล่แล้ว
ใช่แล้วมันก็เหมือนที่บอกไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม เขาแต่เขาจะมีกล่องเครื่องมือมาให้นะ
ใช่มันจะมีกล่องเครื่องมือไว้เก็บพวกเอ่ออันนี้จะเป็นที่เติมลม
อ่า ใช่
เวลายางแบนยางรั่วเราสามารถดึงสายตรงนี้ไปต่อไอ้ตรงที่จุดบุหรี่แล้วก็เอามาเป่าลมตรงล้อเราเวลาผู้หญิงขับรถไปทางไกลไม่สามารถเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรได้อย่างเงี้ย
อืม ใช่ แต่ถ้าถามว่า แต่ถ้าถามว่าเอายางอะไหล่มาใส่ได้ไหมใส่ได้นะ
ใส่ได้ ใช่ค่ะ
แต่ที่ออกมาเดิมๆจากโรงงานคือไม่มีเท่านั้นเอง
ใช่แล้วอ่า
นะครับอันนี้คือสภาพเดิมๆที่ออกมาจากโรงงานที่เราเปิดให้ดูเขาจะมีไฟส่องป้ายทะเบียนแบบนี้ด้วยนะ
ขึ้น ไปก็ส่องป้ายทะเบียนสวย
เออมีไฟส่องป้ายทะเบียนแบบนี้ด้วยนะครับผม
นี่ เนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันเหมือนที่บอกว่าไม่ใช้น้อยแต่จะน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราจะพามาชมกัน
อ่ะ
นี่โอ้โห
โอ้ยแอร์เย็น
แอร์เย็นฉ่ำเลย
แอร์เย็นมาก
นี่
ถามว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยอะไรที่มันไม่มีกันบ้างนะครับก็คืออย่างแรกเลยคือมันไม่มีวิทยุ
ค่ะ อ่าฮะ
แต่คืออันเนี้ยเราก็ใส่ให้
ใช่แล้ว
อันนี้เราใส่ให้นะ เพราะว่ามาเดิมๆเนี่ยมันไม่มี
อันนี้ มันไม่มีเลยให้ดูให้ดูให้ดูพี่โอ๊ตพาดูจากคอนโซลเนาะแผงประตูไล่มาเรื่อยๆคือแบบคือใหม่
อืม เขาจะออกแบบมาเหมือนหนังนะ
แบบไม่มีริ้วรอยเลยคือเหมือนที่บอกไปใส่ป้ายแดงไม่มีใครรู้ว่าซื้อรถมือสอง
เออ ใช่ครับผม
คันนี้บอกได้เลย
อ่ะเดี๋ยวอธิบายเกี่ยวกับบางคนสงสัยตัวเริ่มเนี่ยมันต่างยังไง
ค่ะ
นะครับผมจุดแรกที่เราสังเกตง่ายๆเลยคือมันไม่มีวิทยุแค่นั้นเอง
อ่าหนึ่งและหนึ่งและ
หนึ่งนะครับแต่ถึงจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ค่ะ
บอกเลยว่า Yaris Ativ นะครับเป็นเกียร์ออโต้แต่กระจกไฟฟ้านะครับ
อือหือ
นี่
นี่
กระจกเป็นไฟฟ้าสองฝั่ง
ใช่ค่ะ
นะครับข้างหน้าเป็นกระจกไฟฟ้านะครับตัวเริ่มของ Yaris Ativ เนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีมาก
อือหือ
นะครับเพราะว่าแอร์แบ็กก็มี
ใช่ค่ะ
แอร์แบ็กมันมีแอร์แบ็กนะมีทั้งด้านด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายด้วยเพราะว่าปกติถ้าเป็นตัวเริ่มเนี่ย
จะมีแค่คนขับ
มีแค่มีแค่คนขับ
อ่า
จะไม่มีคนนั่งด้านซ้าย
ใช่ค่ะ
นะครับตัวเริ่มขนาดตัวเริ่มยังมีที่วางที่วางแขนเลย
มีวางแขน
เออก็
นี่
ครบเครื่องนะครับบอกเลยใครอยากได้มาดูเลขไมล์เลย
คือแบบ ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
ตากล้องขยับเข้ามาหน่อยไม่ใช่ไมล์หลักหมื่นไม่ใช่ไมล์หลักแสนครับผมไมล์ เจ็ดพันสามร้อย ครับ
ไม่เจ็ดพันสามร้อยกว่าโลนะคะ ลูกค้า
นี่ เจ็ดพันสามร้อย กว่าโลไมล์แท้นะครับผมรถมือเดียวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดตามสไตล์โตโยต้าเลย
อ่า เหมือน จะ เบาะของเขาอันนี้จะเป็นลายแบบเหมือนลายไม้ไผ่เลยอะค่ะ
อืมคือต้องบอกก่อนว่าเบาะของรถเบาะผ้าที่เป็นรถปีใหม่ๆเนี่ย
จ้ะ
มันเป็นเบาะผ้าที่ไม่เก็บฝุ่นพี่ปุ้ย
อือหือ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านหลังกันหน่อย ข้างหลังของเขาก็ดูแผงประตูอันนี้
มันใหม่ มันใหม่แต่ข้างหลังเนี่ยต้องบอกก่อน
ข้างหลัง ต้องบอกก่อนนะคะว่า
ตัวเริ่ม
มันจะเป็นตัวเริ่มต้น ตัวนี้จะเป็น Yaris Ativ ตัว J ก็คือตัวเริ่มต้น
อ่า
กระจกข้างหลังจะเป็นหมุนนะคะจะเป็นปรั่บหมุน
ใช
นี่ดูเบาะข้างหลังของเขาก็จะนั่งก็อยู่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าเบาะข้างหน้า เพื่อที่จะให้มองเห็นวิวทิวทัศน์เนาะ
กว้างนะกว้างนะ
กว้างค่ะ กว้าง
Yaris Ativ เป็นรถที่ที่ที่กว้างนะ legroom ต่างๆคุณตัวใหญ่คุณก็ขับได้
ใช่แล้ว
นะครับผมนะครับอีกคันหนึ่ง
อ่ะ อีกคันหนึ่งก็เป็นอ่าตระกูลเดียวกันที่ใช
ใช่โตขึ้นมาหน่อยรุ่นพี่รุ่น่พี่
เป็นขนาดกลางนะคะเป็นอ่าซีดานขนาดกลางกับ
ครับผม
Toyota Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก
โอ้โห
อี เนาะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะมาในราคา
ครับผม
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเหมือนกันอันนี้สามเจ็ด
อ่ะ อันนี้ สามเจ็ดเก้า
อันนี้สามแปดแต่อันนี้
อันนี้สามแปดเก้า
อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหกเพราะว่ามันก็จะแบ่งกันเป็นสองตัวมี
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งจุดหก ด้วย หนึ่งจุดแปดด้วย
อ่าแล้วก็หนึ่งจุดแปด
นะครับ หนึ่งจุดหก ก็ค่อนข้างใช้งานได้ปกตินะบางคนถามว่า หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด เนี่ยต่างกันขนาดไหนนะครับความต่างเนี่ยมันอยู่ตอนขับทางไกลมากกว่า
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าคุณขับใกล้ๆเนี่ยบางทีคุณแทบจะไม่รู้สึกเลยเหมือนคนถามว่าเครื่อง
อือฮึ
หนึ่งพันหกร้อย กับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ต่างกันไหมต่างกันเล็กน้อย
แทบจะแบบว่าไม่รู้เลย
แทบจะแทบจะไม่รู้เลยแต่อัตราเร่งอะไรเงี้ยเครื่อง หนึ่งจุดหก มันจะออกตัวได้ดีกว่าเท่านั้นเองอ่ะ
อ่า เดี๋ยวมาดู
ดูกันไปทีละจุดนะครับโฉมนี้คือโฉมที่คนหาเยอะมากที่สุดนะครับอันติดโฉมนี้นะครับผมก็ได้สีด้วยคันนี้สีสุภาพ
เนาะ สีที่แบบเอ่อดูแลง่ายใหม่อยู่ตลอด
เออดูแลง่าย
เป็นสีที่แบบเนาะ
ไฟหน้าจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ
ก็ตัวนี้มันก็จะได้เป็นโฉมเนาะ
โฉมใหม่
ของกระจังหน้าของเขามันก็จะเป็นโครเมียมและเนาะ
เขาทำไฟหรือว่าพวกหลอดต่างๆเนี่ยเพื่อให้เราเพื่อให้ลูกค้าที่ออกไปสามารถเปลี่ยนแปลงสามารถตกแต่งเพิ่มได้เห็นไหม
ตกแต่งเพิ่มได้อ่ะฮะ
ตรงเนี้ย คือจริงๆเนี่ยถ้ามันเป็นไฟสีขาวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเวลาคุณเปิดไฟหรี่ตอนกลางวันมันจะเหมือน daylight
ค่ะ
อ่าอันนี้คือจุดเด่นของโตโยต้าที่เขาเอาง่ายๆเขาตั้งใจอ่ะจงใจเห็นไหมเขาจงใจมาอยู่แล้ว
เนาะ ส่วน ส่วน ส่วนของกระจังหน้าก็มันก็จะล้ำเข้ามาอยู่ในไฟ มันก็จะเป็นขีดขีดอ่าดูแบบดูสวยอะ
เออมันก็จะดูแบบโฉมใหม่ดูแบบ อืมรถโตโยต้าเนี่ยดีอย่างหนึ่งพี่ปุ้ยมันเป็นรถที่ไม่ต้องพูดเยอะ
เนาะ
เวลาลูกค้ามาดูแล้วอุ้ย เราดูสภาพไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแค่นั้นจบ
ใช่ค่ะในส่วนล้อในส่วนแม็กเขาเนาะ
นะครับนี่ เป็นแม็ก two-tone พี่ปุ้ย
แม็กเขาสวยอะค่ะ
แม็กเขาจะมีสองสีนะถ้าดูดีๆเขาจะมีสีโครเมียมแล้วก็สีเทา hyper แบบนี้
สีเทาเนาะมันจะเหลื่อมๆกันตัดแบบดูเวลาเราวิ่งบนท้องถนนอะมันจะเหลือบกันแล้วมันจะดูสวย
ใช่
ดูไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้างก็จะดวงใหญ่หน่อยอ่าขอบตัวนี้จะเป็น
สวยงาม ใช่แล้ว โครเมียม
โครเมียมแล้วนะคะ
เขาจะใช้แค่ด้านล่างโครเมียม
ใช่แล้วค่ะ นี่ มือจับก็จะคาดโครเมียมนี่เลย
ใช่แล้วนะครับผม
แล้วก็รูปลักษณ์ของเขาเนาะนี่บอกบ่งบอกนี่เลยค่ะ
อืม Duo วี วี ทีไอ
Duo วี วี ที ไอ เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันเนาะ
ไฟท้ายเขาจะเป็นลักษณะนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ให้ดูไฟก่อน
ให้ดูไฟท้ายก่อนเดี๋ยวจะไปเปิดให้ใหม่เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีความแบบว่าพอรถปีใหม่ๆ
นี่นี่นี่
segment ใหม่ๆขึ้นมามันก็จะมีอ่า แอลอีดี
เป็นเส้นๆนะเนาะเส้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใหญ่ๆเออเส้นๆ เขาก็จะดูแบบว่าเอ้ยอ๋อรถมันนำสมัยนะ
ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เกินนะคะ ลูกค้าเหลือเงินกลับบ้านด้วยค่ะ
โอ้ อยากเหลือเงินออกรถด้วยเหลือเงินกลับบ้านด้วยอาจจะไปลงแม็กเพิ่มไปทำนู่นทำนี่
ใช่ค่ะ อ่าแต่งเพิ่มได้ อันนี้จัดไฟแนนซ์ได้แบบเกินเลย
นะครับทำได้เลย
ลูกค้าเครดิตดี สลีปคาร์บอนนะคะ รับรถไปได้เลยภายในหนึ่งวันเนาะ
อืมนี่ภายในก็โอ้กว้างอ่ะ
บอกได้เลย อันนี้ก็เป็นรถปีใหม่ดอกเบี้ยถูกเหมือนเดิม
กว้างมากนะครับ
ที่เก็บสัมภาระแบบว่า โอ้โห
กว้างเลยใช้คำว่า
ใช่ค่ะ
เราพูดแค่คำว่ากว้างเลย
<laughs> กว้างเลย
นะ
ตัวนี้ก็จะมี ล้ออะไหล่ที่เก็บอุปกรณ์ภายในตัวรถคือทุกอย่างดี
อืม
ดูซีลยังเป็นแบบว่าเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันดีกว่าว่าสวยขนาดไหนพี่ปุ้ยคันนี้ภายในก็อย่างที่เราเคยอ่าขึ้นแท็กซี่นั่นแหละ
เนาะ จ้ะ ป่ะ อ่ะ
นะครับแล้วเราพูดตรงๆแต่
แต่ แต่ขึ้นแท็กซี่ แต่คันนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะคะพี่ปีเตอร์
ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าภายในคันนี้มันจะต่างคือรถที่เอาไปทำแท็กซี่เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่เหมือนรถที่ผลิตออกมาจำหน่ายเพื่อเพื่อคนใช้นะ
อ่า อ่ามันก็ต้องมีข้อแตกต่างของเขาไปด้วยใช่
มันจะมีข้อแตกต่างนะครับอย่างเช่นขอบต่างๆตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยจะไม่เหมือนกัน
ถ้าแท็กซี่จะไม่มี
อ่า
บอกเลยนะครับภายใน โคโรล่าอันติสก็จะประมาณนี้นะครับเป็นรถเก๋งแนวแบบในในหัวสมองคุณคิดว่ารถเก๋งเป็นยังไงคันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเลยนะมันเป็นรถที่แบบ
อือหือ <laughs>
รถเก๋งอ่ะ
คือแบบ ไม่ต้องอธิบายว่า
เออไม่ต้องอธิบายเยอะคือแบบฟังก์ชันฟังก์ชันมันมันมีครบมาให้อยู่แล้วนะบนรถคันนี้
ว่า อ่า ใช่แล้วแอร์วิทยุซีดี
นะครับผม
ปุ่มปรับฟังก์ชันต่างๆ อ่ะ
อืมคืออันติสเนี่ย
คือมีครบ
มันออกแบบมาให้ผู้ใช้เนี่ยนั่งสบาย
อืม
ขับได้หมดนะครับมันเป็นรถที่ครบเครื่องนะ
อือหือ ใช่ค่ะ
คุณจะขับทางไกลก็ได้เพราะว่าเครื่องผมต้องบอกเลยเครื่อง วี วี ที ไอ เนี่ยอย่างที่คุณทราบอยู่แล้วตั้งแต่ Vios โฉมที่แล้วนะครับอันติสโฉมที่แล้วโอ้ใช้คำว่าโคตรทนเลย
แล้วก็ที่สำคัญคือออปชันฟังก์ชันของเขาเล่นง่าย
อืม มันมาครบ
ไม่เล่นยาก
อืม
และที่สำคัญคือมีหมดเลยคือครบให้แล้ว
ใช่
ตัวนี้ถ้าผ่อนจริงๆ
อืม
ถ้าลูกค้าจัดเต็มนะ
อือฮึ
ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเองค่ะ
อ่ะฮะแปดพันต้นต้น
ถ้าถ้าจัดถ้าจัดล้นนะ
เอาแบบล้นใช่ไหม
เอาแบบล้นเลยแบบอยากเหลือเงินกลับบ้านผ่อนแปดพันต้นๆ
อ่าก็ผ่อนแปดพันต้นต้น แต่ถ้าจัดแค่สาม
สามแสน สามแสนห้า
ก็เจ็ดปลาย
อ่า ก็จะประมาณ เจ็ดพัน นิดๆเจ็ดพันสอง
เจ็ดพันนิดๆใช่ครับผมจะประมาณนี้
เจ็ดพันสามอยู่ราวๆนี้ อ่า
นะครับผมรถ Toyota Corolla Altis เนี่ยเป็นรถที่ คุณจะตัวใหญ่คุณจะสรีระไหนนะครับผมนั่งได้สบายมากนะครับ
ค่ะ เนาะ
เพราะว่าเบาะต่างๆนะครับเขาก็เป็นเบาะหนังแล้ว
อันนี้เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานไหมคะ
อืม เบาะเดิมๆครับไม่ได้หุ้มใหม่
อันนี้เป็นเบาะอ่ะอันนี้เป็นเบาะเดิมๆนะคะลูกค้า
นี่เบาะเดิมนะ พูดถึงฟังก์ชันกันต่อนะครับ ด้วยคำที่ว่าเป็นรถปี สองพันสิบสี่ เนาะมันก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี มาให้แล้วนี่ไง
จ้ะ
ก็ลูกค้าก็ฟังเพลงได้เลย เสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงอะไรเงี้ย เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้หมดนะครับผมที่ชาร์จบงที่ชาร์จแบตก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องติดแก๊สก็ได้
มี
เพราะว่าเครื่องตัวนี้ค่อนข้างประหยัดมากๆประหยัดมาก
ใช่ค่ะ มันก็ประหยัดอยู่แล้วอ่า
เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังหน่อย
เนาะ ด้านหลังของเขาก็จะแบบว่า
ข้างหลังนั่งสบายไหม
โอ้โห กว้างมาก คือขานี่แบบว่าเหยียดสุดแล้วแบบว่ายังแบบยังเหลือนะคะ
ข้างหลังเป็นเบาะนวมไหมพี่ปุ้ย
เป็นเบาะนวม
ออกออกนวมเลยใช่ไหมมันจะนั่งแบบนุ่มสบายใช่ไหม
มันจะนุ่มอะค่ะ นี่มันจะนุ่ม
เออ เวลารถพวกเนี้ยพอมันเป็นเบาะแบบเนี้ย คือ มันนั่งสบายนะ
จ้ะ
เวลาขับไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่เมื่อยไง
คือมันมันมันรองรับสรีระของตัวเราด้วยเบาะด้านหน้าเนาะ
อ่ะฮะ
และด้านหลังก็จะมีที่คือใหญ่กว้างและแบบ นั่งสบายตรงนี้ก็สามารถเอาขึ้นได้นะคะ ตรงนี้เอาขึ้นได้
ก็วันนี้นะครับผมเราสองคนนะครับขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ดูพัตเตอร์และพี่ปุ้ยจนจบไลฟ์สดนี้นะครับผมยังไงวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
มา เนาะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ